สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผม มิสเตอร์ RapBiT นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาต่อจากความเดิมตอนที่แล้วของสุดยอดยีนสุดยอดยีนตอนที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า อาณาเขตกายหยก คุณหญิงมิเรอร์ไม่ได้ต้องการจะฆ่าหานเซินเพราะยังไงเขาก็เป็นเจ้าของแหวน Mirror Spirit Eye การฆ่าเขาจะสร้างความเสียหายอย่างมากต่อแหวน Mirror Spirit Eye ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อตัวคุณหญิงมิเรอร์เองเช่นเดียวกัน แต่ถึงเธอจะไม่อยากจะสร้างความเสียหายกับแหวนนั่นมากแค่ไหน เธอก็ต้องการจะฆ่าเด็กสาวในอ้อมแขนของหานเซินมากกว่า ถ้าหานเซินยังคงปฏิเสธปล่อยตัวเด็กสาวคนนั้น เธอก็จำเป็นต้องทำให้หานเซินบาดเจ็บมากพอที่เขาจะไม่สามารถปกป้องเด็กสาวได้อีกต่อไป ถ้าภาพสุดท้ายเป็นความจริง ข้าหรือหานเซินจะไปอยู่หน้ารูปปั้นนั้น คุณหญิงมิเรอร์สงสัย ท่านประเมินอาณาเขตมิเรอร์ของท่านสูงเกินไปแล้ว เลือดไหลผ่านแก้มของหานเซินขณะที่เขายังคงอุ้มเด็กสาวเอาไว้ เขาดูใจเย็นอย่างมาก ข้าประเมินพลังของมันสูงไปอย่างนั้นหรือ คุณหญิงมิเนอร์ คุณหญิงมิเรอร์ดูโกรธเล็กน้อย เธอไม่เคยอดทนกับใครแบบนี้มาก่อน ถ้าใครมาพูดจาอะไรแบบนี้กับเธอ ถึงพวกเขาจะเป็นระดับเทพเจ้า พวกเขาก็จะฆ่า พวกเธอก็จะฆ่าพวกเขาซะ เธออดทนกับความหัวแข็งและความเสียมารยาทของหานเซินแต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้เห็นคุณค่าทางที่เธอออมมือให้กับเขา มันทำให้คุณหญิงมิเรอร์ไม่พอใจอย่างมาก และเธอก็ใช้ดาบของเธอฟันใส่กระจกอีกครั้ง หานเซินเคลื่อนไหวในจังหวะที่คุณหญิงมิเรอร์แกว่งดาบหัก ดาบแทงเข้าไปในกระจก แต่ครั้งนี้มันไม่สามารถทำร้ายหานเซินได้ อาณาเขตมิเรอร์ของท่านจู่โจมเงาของข้าในกระจกที่ท่านสร้างขึ้นมาได้ และเนื่องจากเงานั้นเชื่อมต่อกับร่างจริงของข้า ท่านก็ทำทำร้ายข้าได้ แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านต้องสัมผัสเงาของข้า แต่ทว่าเงาของข้าในกระจกนั้นเคลื่อนไหวตามข้า ข้าจะควบคุมมันเพื่อหลบหลีกดาบหักของท่าน หานเซินพูด เจ้าเป็นคนฉลาด เจ้าควรเรียนรู้เกี่ยวกับอาณาเขตมิเรอร์ของข้าได้ในระยะเวลาอันสั้น คุณหญิงมิเรอร์กล่าวชื่นชมเขา แต่ถึงเจ้าจะทำแบบนั้นได้ แล้วมันจะยังไง กระจกตรงนั้นมันตรงข้ามกับโลกของพวกเรา ถึงเจ้าจะควบคุมเงาของตัวเองได้ แต่มันก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาติเหมือนกับร่างกายของเจ้า เพราะทุกการเคลื่อนไหวของเจ้าในโลกนี้กลับตาลปัตรในโลกของกระจก นอกจากเจ้าตาบอดอีก เจ้าไม่เห็นเงาของตัวเองในกระจก อย่างนั้นแล้วเจ้าคิดว่าการหลบหลีกการโจมตีของข้าได้อย่างนั้นหรือ ลองโจมตีอีกครั้งสิ ท่านจะได้เห็นว่าข้าหลบมันได้หรือไม่ได้ หานเซินดูสงบนิ่งเหมือนอย่างเคย เห็นได้ชัดว่าคุณหญิงมิเรอร์ไม่ชื่นชอบท่าทีของหานเซิน เธอได้ใช้ดาบหักฟันไปที่กระจก ด้วยดาบสายรุ้งของเธอ พลังโจมตีนั้นตรงไปที่เงาของหานเซิน กระจกหานเซิน หานเซินจำเป็นต้องควบคุมการเคลื่อนไหวเพื่อชักนำเงาหลบหลีกการโจมตีเข้ามา หานเซินจะตอบสนองทุกการเคลื่อนไหวของเขา ในทันทีทันใดแต่กลับตาลปัตรของกระจกมันทำให้เป็นเรื่องยากที่จะควบคุมได้ ผู้คนทั่วไปใช้กระจกในตอนที่พวกเขาแต่งหน้าหรือหวีผม เมื่อต้องการทำบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวแม่นยำอย่างสูง ผู้คนไม่สามารถมีประสบการณ์ที่จะทำผิดได้บ่อยครั้ง แต่หานเซินไม่ได้กำลังทำอะไรที่ง่ายๆ อย่างเช่นการหวีผม เขากำลังต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด หานเซินจำเป็นต้องควบคุมภาพสะท้อนของเขาเพื่อหลบหลีกการโจมตีที่น่ากลัวของคุณหญิงมิเรอร์ มันทำงานอย่างยากลำบากมาก และการทำแบบนั้นขณะที่ตาบอดและได้รับบาดเจ็บนั้นเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้ แต่ถึงกระนั้นคุณหญิงมิเรอร์ก็ใช้วิชาดาบอย่างเต็มกำลัง เธอก็ไม่สามารถฟันถูกเงาของหานเซินได้แม้แต่ครั้งเดียว เขาทำได้ยังไงกัน คุณหญิงมิเรอร์สงสัย ความแปลกใจของเธอเริ่มแสดงออกมาบนใบหน้าที่เยือกเย็นของเธอ เธอรู้ว่านี่เป็นเรื่องยากขนาดไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าหานเซินเพิ่งจะกลายเป็นระดับราชันได้เพียงไม่นาน เธอไม่คาดคิดมาก่อนว่าหานเซินจะสามารถรับมือกับวิชาดาบของเธอได้อย่างง่ายดายแบบนี้ เพราะยังไงซะ เธอก็มีประสบการณ์ของสิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้า เธอไม่ใช่แค่ศัตรูระดับราชันธรรมดา อย่างหานเซินจะต่อกรได้ ตอนนี้หานเซินสามารถต่อสู้กับเธอได้แบบซึ่งๆหน้า และเขาก็สามารถควบคุมเงาในกระจกได้อย่างแม่นยำ การโจมตีของเธอไม่สามารถถูกตัวของเขาได้เลย สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือหานเซินทำแบบนี้ในขณะที่ตาของเขายังคงบอด มันยากที่จะจินตนาการได้ว่าประสาทของประสาทสัมผัสของเขานั้นยอดเยี่ยมมากขนาดไหน ในการที่จะทำเรื่องแบบนี้ได้ คุณหญิงไม่คุณหญิงมิเรอร์ไม่สามารถทำร้ายภาพสะท้อนของหานเซินได้ ด้วยเหตุนั้นเธอจึงลดดาบลง คุณหญิงมิเรอร์ดูเหมือนท่านจะทำร้ายข้าไม่ได้ หานเซินพูด คุณหญิงมิเรอร์ไม่ได้ดูโกรธอีกต่อไป เธอประเมินหานเซินที่เพิ่งจะกลายเป็นระดับราชันได้ไม่นานด้วยระดับที่ต่ำเกินไป เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าหานเซินจะกลายเป็นภัยสำหรับเธอ แต่ด้วยความสามารถเขาที่เพิ่งแสดงออกมาได้นั้นทำให้เธอรู้ว่าเขาคือศัตรูที่สามารถเทียบชั้นกับเธอได้ เขาไม่ใช่แค่ยอดฝีมือราชันธรรมดาที่เธอจะฆ่าได้ง่ายๆ เจ้าแข็งแกร่งมาก คริสตัลไลเซอร์ที่เหลือรอดแข็งแกร่งขนาดนี้เชียวหรือ นั่นเป็นอะไรที่หาได้ยากมากๆ ถ้าเป็นไปได้ข้าไม่อยากเป็นศัตรูกับเจ้า คุณหญิงมิเรอร์พูดขณะที่มองไปที่หานเซินด้วยความชื่นชม ข้าก็ไม่อยากจะเป็นศัตรูกับท่านเช่นกัน ทำไมเราไม่มาร่วมมือกันและหาทางรักษาอาการตาแดงของพวกเรา หานเซินยิ้ม แน่นอนว่าพวกเราจะร่วมมือกันแต่นางต้องตายก่อน คุณหญิงมิเรอร์พูด ทันใดนั้นอาณาเขตมิเรอร์ที่น่ากลัวก็ส่องแสงประหลาดออกมาแวววาวขึ้น หานเซินรู้สึกตัวอีกที เขาก็พบว่าตัวเองถูกกักขังอยู่ในวงกตกระจก กระจกนั้นปรากฏให้เห็นทุกแห่งทุกหนยามที่เขามองออกไป แม้แต่พื้นหรือท้องฟ้าบนก็เป็นกระจกเช่นเดียวกัน อืม ผมก็มีความสงสัยเหมือนกันนะครับว่ามันจะมองเห็นได้ยังไง ในเมื่อตามันถูกทำให้บอดไปแล้ว งงจริงๆ <laughs> ภาพสะท้อนของหานเซินอยู่ในกระจกทุกบานราวกับว่ามีหานเซินเป็นพันคนอยู่ในนั้น กระจกสะท้อนซึ่งกันและกันสีหน้าของหานเซินเปลี่ยนไป เนื่องจากมันมีภาพสะท้อนมากมายขนาดนี้ คุณหญิงมิเรอร์ก็โจมตีใส่เขาอย่างง่ายดาย หานเซินจำเป็นต้องหยุดการโจมตีของภาพสะท้อน และป้องกันตัวเองนั้นกลายเป็นงานยากมากขึ้นกว่าเดิม ในตอนนี้มันเป็นอะไรที่ยากยิ่งกว่าเดิมที่เขาจะทำลายกระจกเก่าแก่พวกนี้ หานเซินไม่รู้ว่ากระจกพวกนี้จะถูกทำลายได้ไหม และถึงพวกมันจะถูกทำลายได้ การทำลายกระจกก็ทำให้พวกมันแตกและสร้างภาพสะท้อนนับไม่ถ้วนในเศษเสี้ยวของกระจก แบบนั้นหานเซินจะเป็นอันตรายยิ่งกว่าเดิม เจ้ายังมั่นใจว่าจะหลบหลีกการโจมตีของข้าได้อีกไหม คุณหญิงมิเรอร์ถามขณะที่ลอยตัวอยู่ตรงศูนย์กลางของอาณาเขตกระจก ก็ต้องมาดูกัน บางทีข้าอาจจะทำได้ หานเซินพูด ดื้อดันทุรังเสียจริง ด้วยการแกว่งดาบหัก สายดาบรุ้งของคุณหญิงมิเรอร์ก็มีชีวิตขึ้นมาและบินไปทางภาพสะท้อนของหานเซินในกระจก หานเซินใช้วิชากายหยกอย่างเต็มที่ ร่างกายของเขากลายเป็นน้ำแข็งหยกและอาณาเขตกายหยกของเขาก็ปรากฏออกมา อาณาเขตกายหยกของเขาครอบปกคลุม กระจกเก่าแก่ ทั้งหมดน้ำแข็งแพร่กระจายไปบนผิวของกระจกทุกบาน นั่นมันไร้ประโยชน์ ภาพสะท้อนของเจ้าบนน้ำแข็งก็ยังถูกโจมตีโดยข้าอยู่ดี ดังนั้นข้าจะใช้พวกมันเพื่อฆ่าเจ้า ดาบสายรุ้งของคุณหญิงมิเรอร์ฟันไปในทิศทางหนึ่งในกระจกที่ถูกแช่แข็ง น้ำแข็งก็ไม่ได้ผลอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นมันคงต้องจบแล้วสินะ หานเซินถอนหายใจ เขาเรียกอาณาเขตกายหยกกลับคืนสู่ร่างกาย ดาบสายรุ้งของคุณหญิงมิเรอร์ฟันไปถูกภาพหนึ่งในสะท้อนของหานเซินอีกครั้ง แต่ครั้งนี้หานเซินไม่ได้หลบ เข่งเข่งเข่งดาบสายรุ้งของ เอ้ย ดาบสายรุ้งของคุณหญิงมิเรอร์ฟันไปถูกภาพสะท้อนของหานเซินหลายครั้ง แต่หานเซินยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม มันไม่มีคราบเลือดหรือบาดแผลปรากฏขึ้นบนร่างกายของเขา มันเหมือนกับว่าเขากลายเป็นรูปปั้นหยกที่เด็ดเดี่ยวและสงบนิ่ง แม้แต่ฝุ่นละอองก็ไม่อาจแปดเปื้อนกายหยกของเขา ร่างกายของข้าคือร่างกายของข้า มันเป็นของข้าเพียงคนเดียว และมันไม่มีอะไรในโลกที่จะเปลี่ยนความจริงเรื่องนี้ได้ แม้ท่านจะทำลายภาพสะท้อนทั้งหมดของข้า ท่านก็ทำร้ายข้าไม่ได้ หานเซินยังคงอุ้มเด็กสาวเอาไว้ขณะที่พูดอย่างเยือกเย็น ครับสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ